สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นไอศครีม day ค่ะทุกคนเราจะมากินไอติมหนึ่งวันค่ะ
อะไรคือการกินไอติมหนึ่งวันตอนนี้
ก็เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงแบบ summer ไง มีนากำลังจะเข้าเมษาแล้วเรารู้สึกว่ามันอากาศร้อนมาก เราก็เลยเพิ่มความเย็นในตัวเองด้วยการกินไอศครีมหนึ่งวัน
อื
เออและเราก็แปลงตัวเองให้เป็นไอติม
ม
เธอดูออกไหมว่าเขาใส่ชุดนี้แล้วเขาเหมือนไอติมอันไหน
โอ้โหไอติม Paddle Pop Rainbow
<laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะไอติม
เดะเลย
Paddle Pop Rainbow เดี๋ยวเรายืนเป็นแท่งๆก่อน ตึง
เออเหมือนเหมือนเหมือน
<laughs> หาเก่งไหม
เก่งมาก
ใช่ เราทำคลิปอะไรเราก็พยายามจะแต่งตัวให้เข้ากับธีมเหมือนเดิมค่ะ ตุ้มหูค่ะทุกคน
เออ
มีไอติมหนึ่งโคนสองโคนแล้วก็กับอีกหนึ่งแท่งนะคะ
อืมเอ๊ะเดี๋ยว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 
หืมหืม
สียางสียาง
นี
เออถามจริงถามจริง
่ ทำไม
ลำบากหมอไหม
ไม่ลำบากเลยเพราะว่าหมอที่คลินิกนี้นะคะ เป็นคนที่ดีน่ารักมากใจดีก็คือแฟนเราเอง
อ่าขอบคุณครับ
<laughs> เราไปเปลี่ยนสียางเพื่อให้เข้ากับคลิปนี้เลยค่ะ ก็เมนูแรกของเราเช้านี้นะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่ง่ายๆไปก่อนคือไอติม
อะไร
bye bye
คือไปไหนอ่ะ
ไอติมวานิลา
อื้อหือ
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ได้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 
<laughs> วานิลาไง เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมวานิลากันฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินไอติมวานิลา
อ่ะ
อืมเมนูธรรมดาไม่ได้พี่มีเมนูพิเศษของไอติมวานิลาอยู่
วานิลากล้วยหอม
อืมธรรมดา
ราดสตรอเบอรี่
อืมธรรมดา
เธอจะแปลงไอติมเขาเหรอ
คอยดู
อะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปทำให้เดี๋ยวไปทำให้
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูค่ะเดี๋ยวเราเขานั่งรอตรงนี้นะ
อ่ากี่
โอเคเธอเอามาเสิร์ฟ ได้ไอติมวานิลาแล้วค่ะ ไหนอะแปลกยังไง
อ่าไอติมวานิลาเปิดเลยเปิดเลย
จะมีอะไรอ่ะก็ไอติมวานิลา
อ่าเมื่อกี้บอกว่าราดอะไรนะ
สตรอเบอรี่
มันเดี๋ยวนี้เขาต้องราดอันนี้กันแล้ว
เธออะไร
ไอศครีมวานิลาราดมาม่าลองดู
มาม่า แล้วกินยังไง
เอาไอศครีมวานิลาราดลงไปในมาม่าเลย
ฮะ
อืม
จริงปะเนี่ย
จริง
ต้องตักใส่จริงอะ
ใช่
ใส่ลงไปเลยเหรอ
อ่า นั่นแหละ
กินได้ปะเนี่ย
แล้วคนให้เข้ากัน
คนด้วย
คนคน แผ่นเดนป๊อปมาม่าวานิลา
กินเลยเหรอ
สวบเส้นเข้าไปเลย
ซวบเส้นเลยเหรอ
อ่าสวบเลย
เนี่ยนะ
อ่าโอ้ยมีไอติมเกาะขึ้นมาด้วย
เฮ้ย
ไงแย่ไหม
ไม่ ไอติมหายไปไหนอะ
อ่าซดน้ำซดน้ำ
เธอเอา เฮ้ย อร่อย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย เหมือนต้มยำหวานๆอะ
มันเป็นการผสมระหว่างต้มยำกุ้งกับไอติมวานิลากลายเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นวานิลาไงจ๊ะ
หรอ
อ้าวก็ไอติมมันก็เป็นนมไง
เออ ใช่
อ่า
เฮ้ย อร่อยอะอ้าวไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ ด้วยเมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะ
มาม่าต้มยำกุ้งวานิลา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 
เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ไปตามหาไอติมกันต่อค่ะไป เดี๋ยวเราจะมาตามหาไอติมต่อที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะทุกคน อันนี้เป็นไอติมที่เราชอบกินมาก แต่ว่ามันชอบหมด ชอบหาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาตามดูเซเว่นนี้กันว่ามีไอติมที่เราอยากกินไหม
มาดูไอติมที่เซเว่น
อ่ะ
ดูให้พี่ด้วยสิจะรู้ไหมว่าพี่ชอบกินอันไหน
รู้
เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตามหาไอติมของที่เราชอบแล้วก็ของที่พี่อันชอบดีกว่า เธอต้องกิน Paddle Pop Rainbow สิเพราะว่าเธอชอบเขา <laughs> ไปค่ะ ไม่เห็นมีเลย
เลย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 
<laughs> มี อยู่ข้างกันเลยอ่ะ สิ่งที่เขาชอบกับสิ่งที่เธอชอบอ่ะ
ชัวร์เลย
ชัวร์ ได้มาแล้วค่ะ
โอ้ยดีใจ
อันนี้ของชอบของพี่อั๋น
ถูกถูกถูก
ตามหาง่าย แล้วอันนี้เขาเพิ่งเติมของเลย อันเนี้ยื
อ ม
เป็นไอติมผีเสื้อนะคะ ทุกคนจะได้ไม่หาว่าเราอ่ะได้วอล Sponsor เพราะว่าอันเนี้ยของเนสเล่
อ่า
<laughs> นี่ค่ะ อุ๊ย สีเข้ากับชุดมาก
อ่า
จริง เราชอบกินอันนี้เพราะว่ามันแบบเปรี้ยวๆหวานๆ น้องๆ ชอบกินไอติมในเซเว่นรสไหน คอมเมนต์มาบอกหน่อยตึง อร่อย อันนี้ของพี่อั๋นเป็นไอติมไมโลนะคะพี่อั๋นชอบกินมากอันเนี้ย
สัปดาห์หนึ่งต้องมีอย่างน้อยเจ็ดแท่งอ่ะ
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่แต่อาจจะไม่รู้พี่ชอบไปแอบกิน
ชาดา อ้าวชอบไปแอบกิน
ใช่ใช่
ไปตามหาไอติมมันต่อไปค่ะทุกคนไป เขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไปค่ะ นี่ค่ะ เราได้ไอติมอีกอย่างหนึ่งแล้วค่ะ ทุกคนก็คือไอติมบิสซาร์ดโอรีโอของ Dairy Queen
ซึ่ง signature ของเขาคือการ
อย่างนี้
คว่ำ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกิน
ทำไม
คิดว่ามันจะคว่ำได้นานแค่ไหน
สามสิบวิ
พี่ว่านาทีหนึ่งอ่าลองดูไหม
เนี่ยคว่ำลงไปเลยทำไงอะ
เลย ก็ดูว่ามันย้อยๆแล้วก็พอได้แล้วอ่ะหนึ่งสองสามคว่ำ
โอเคอะ เธอถ้าสมมติมันห้านาทีเขาก็อยู่อย่างนี้เหรอ
ไอ้นาทีหนึ่งก็พอแล้วก็รู้แล้วว่าเหนียว ดูก่อนดูก่อน อย่าเพิ่งอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใกล้แล้ว
เฮ้ยหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้ว
เนี่ยอันนี้มันย้อยลงมาแล้ว
พอแล้วนาทีหนึ่งแล้ว
หนึ่งสองสามจะดึง
โอ้ยนาทีหนึ่งสบายๆอ่ะ
เออเฮ้ยเกือบละลายอยู่นะอุ้ยแต่ละลายละลายเลยอะละลายอยู่อะดูดิปาดง่ายมากเลยอะ
นุ่มเลยฮะ
อืม วันนี้ได้กินแต่ของชอบ อร่อย
เมนูโปรดเลยเนี่ยโอริโอพิซซ่า
ใช่ กินเสร็จคลิปนี้คือต้องแบบออกกำลังกายอ่ะเพราะเรากินไอติมแทนข้าวเลยวันเนี้ย
ใช่
ไปตามหาไอติมกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนไปดูว่าไอติมต่อไปคืออะไรไป เรามาตามหาไอติมกันต่อที่หอศิลป์ค่ะทุกคน
หอศิลป์กับไอติมเนี่ยนะ
ใช่ที่นี่มีร้านไอติมที่แบบเฮ้ยมีไอติมแบบนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยเหรอเขาอาจจะมีมานานแล้วก็ได้แต่ว่าเราเพิ่งรู้เพราะว่าเราเพิ่งจะมาศึกษาว่าเราจะทำคลิปไอติมวันนี้ใช่ไหมล่ะ
เราเดาได้เรื่องหนึ่งว่ามันคงต้องอาร์ตแน่นอน
ใช่มันอาร์ตมาก
มา
ไอติมหน้าตาข้าวโพดปิ้ง หอม หืมเหมือนกินข้าวโพดเผาเหมือนเป็นข้าวโพดย่างอะข้าวโพดปิ้งอะจริงๆเหมือนกินข้าวโพดไม่เหมือนกินไอติม
อ่าแล้วไงต่อ
แต่อันนี้คือไอติมนะทุกคนนี่เราอยู่ที่ร้านไอซ์เดียค่ะ อร่อยมากแปลกปะ
ประหลาดแล้วล่ะ
มียิ่งกว่านี้อีกแป๊บหนึ่ง
หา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 
ใช่นี่ก็คือเปิดก่อนเปิดก่อนเธอต้องกรี๊ดแน่เลยอะเธอเห็นอะ
แมงสาบเหรอ
น่า
เฮ้ย
รักมาก
เฮ้ย
น่ารักมากดูดิทุกคน อันนี้คือไอติมใช่ไอติมอันนี้เป็นหมาไซบีเรีย
ไอติมเหรอเนี่ย ไอ้ไซบีเรียน
อ่ะไซบีเรียนเธอดูดิไม่กล้ากินน่ะ
<laughs> โอ้ละเอียดเนาะ
detail ละเอียดมากค่ะทุกคนกินแล้วนะ อันนี้เป็นรส cookie and cream แน่เลย หวานหวาน
อืม เมื่อไซบีเรียนไม่มีหู
เรากินลิ้นน้องดีกว่า อุ้ยแบบนี้เป็นช็อกโกแลต
อ่า
เป็น white chocolate อร่อยมากอร่อยมากมีน้องหมาแล้วใช่ไหมน้องหมาต้องคู่กับอะไร
กระดูก
ฮะ มีหมาก็ต้องมีน้องแมว
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยว
น่ารักมาก
แล้วหัวไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นหนู
โอ้ยคีเอท
ปกติจะเป็นแมวกินหนูใช่ปะอันนี้หนูกินแมวนี่เดี๋ยวแบบว่ามีน้องหมาตัวเดียวแล้วแบบสายรักน้องแมวจะแบบไม่ได้ไงเราก็ต้องมีทั้งหมาแล้วก็น้องแมวกินแล้วนะน้องแมว
เออ อ่า
อืมนี่เป็นช็อกโกแลต
อืม
รสบราวนี่อยากกินหน้าแมวอ่ะ
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มเขาเรียกอะไรหมั่นเคี้ยวกัดแก้มน้อง
อ่าเอาสแว่งเลย
ไปค่ะไปตามหาไอติมกันต่อไปกันดีกว่าไป ไอติมมันต่อไปค่ะทุกคนเป็นไอติมกลางแจ้ง
ยังไงอะร้อนขนาดนี้จะมีเหรอ
ไอติมอันนี้
คืออะไรอะ
ไอศครีมไงของแบ็คพิงไง
โอ้โหมันเต้นกลางแจ้ง
เออก็ไอศครีมชิลลิชิลลิไอศครีมชิลลิ ไม่ได้เหรอ
ได้ได้
เออไอติมไงไอติมกลางแจ้งไปค่ะไปตามหาไอติมกันต่อเนี่ยเต้นร้อนๆเราจะได้กินไอติม
อ่า
เออ ไอศครีม ไอติมอันต่อไปค่ะทุกคนก็คือไอติมโมจิ อันนี้พี่อ่านเลือกรสมาให้เราหมดเลย
ใช่
สีมันคล้ายๆชุดเขาเลยอ่ะเธอ
ใช่ซื้อสีเลือกมาให้ใกล้เคียงที่สุด
ใช่ไหมเนี่ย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 ดูสิขาดสีฟ้าอย่างเดียว
มันไม่มีไงโมจิสีฟ้า
หรอ
เออ
เออ
รสอะไรอ่ะสีฟ้า
รถแท็กซี่สีฟ้า
เอาพัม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 
<laughs> อ่ะเรามากินกันดีกว่ารสอะไรบ้างอ่ะ
ชิมแล้วเดา
แต่ตอนนี้ได้กลิ่นอยู่กลิ่นหนึ่งอันนี้ได้กลิ่นเลย
กินไอติม
กินไอติมดิ เธอนึกว่ากลิ่นอะไรอ่ะเนี่ยได้กลิ่นเลยรู้เลยอะไรขอพูดก่อนได้ปะแล้วเธอตอบได้ปะว่าถูกหรือเปล่า
อ่าได้ได้ อ่า
นมเย็น นมเย็นล้วน อร่อยอ่ะ ต่อไปเป็นอันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นสีอะไร
สีเหลือง
อ่าคิดว่า
วานิลา กลิ่นอะไรอ่ะแบบ ไม่เคยกินอ่ะอันเนี้ย
นมกล้วยเกาหลี
นมกล้วยเกาหลี
ใช่
มันแบบ ไปอันต่อไป สีเขียวอันนี้ มะนาว
เย็นเหรอ
เปรี้ยว โอ๊ยต่อไปอันนี้อะไรอ่ะถั่วดำปะเนี่ย หวานหวานอ่ะเค็มๆด้วยไข่เค็มเหรอไม่ใช่อ่ะ
ก็ไม่ใช่ไง
รสอะไรอ่ะเธอ
salted caramel
อือหือไม่น่าละอร่อยเป็นรสที่เราชอบ
ใช
ไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรแต่อร่อยอันเนี้ย
่
ไปต่อไหมไปตามหาไอติมอันต่อไปค่ะทุกคน
ต่อเลย อืมกำลังสนุกเลย
สนุกดิต้องถ่ายเก็บไว้หน่อยไม่ค่อยได้กินนี่ค่ะไอติมอันต่อไปนะคะก็คือไอศครีมโคน dark chocolate ค่ะของโกดิว่านะคะ อันนี้คือแบบเป็นไอติมที่พิเศษมากแล้วก็ราคาแรงมากด้วยเป็นไอติม
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดาเท่าไหร่พี่อ่านเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งก็หรูแล้ว
ร้อยเก้าสิบห้าบาท
เกือบสองร้อยอะนะ
ใช่อ้ำเลยไหมหรือตัก
อ้ำเลย
ไม่อร่อยหรอกพี่อ่านอยากกินเลย
เฮ้ยจริงเหรอจริงๆอีกสาเหตุหนึ่งที่ราคาสูงรู้ป่ะเพราะอะไรเมื่อกี้ไปดูไอ้แผ่นเนี้ย
เท่าไหร่
แปดห้าบาท
แค่นี้นะ
เฮ้อ
แค่แผ่นนี้ก็คุ้มแล้วอุ้ยอร่อยมากปกติเราเป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตค่ะเพราะว่ามันขมแต่อันเนี้ยขนาด dark choc ยังแบบหอมอร่อย
ใครไม่เข้าใจคำว่า dark choc คือช็อกโกแลตที่ใส่น้ำตาลน้อยๆอร่อยไม่อร่อยทุกคนดูดูดูความเลอะปากดูดู
อืม กินไหม
กินสิครับเออคลิปนี้จะมีความสุขกับร้านนี้เนี่ยแหละ
อืม
สามร้อยก็ยอม
ยอมจ่ายเหรอ
ยอมให้เขาทอน
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยมาก
อ่ามามามาพอพอของเขาของเขาอันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ แล้วเราไม่ได้คืนด้วยอ่ะทุกคน
อ่ะเชิญ ใช่ไปร้านต่อไปซะ
ไปตามหาไอติมอันอื่นก็ได้ไปค่ะทุกคนไป ไอติมอันต่อไปนะคะทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อที่มีความสุขที่สุดเพราะว่าฟรีค่ะ เอลินกินฟรีนะเราอะ <laughs> นี่ค่ะเราได้ voucher มานะคะชาดาวนี่เรามากินกับที่บ้าน ชาดาวเป็นมื้อที่มีความสุขที่สุดเลยน้อยเอลินนะ ไปดูว่าเราสั่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่เอลินเอลินบอกว่าอยากกินอันไหนนะ
อันที่ตบตบอ่ะ
เอาอันที่กรอบๆกินเลยง่ำ เดี๋ยวเราจะรีบกินนะคะทุกคนเพราะว่าทุกคนอะรออยู่ <laughs> ชนกันหน่อยตุ้ง ซึ่งจริงๆแล้วเรากินไอติมมาทั้งวันอะยังไม่มีความสุขเท่าตอนนี้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าการกินไอติมที่ดีที่สุดก็คือแย่งกันกินค่ะ แย่งกันกินแย่งกันกินอาจารย์แย่งกินแล้วอุ๊ยอาจารย์แย่งของเอลินกินแล้วอาจารย์แย่งของเอลินกินแล้ว ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน <laughs> ไอติม day ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายอ้ำอ้ำ